นี่ชื่อร้านอะไรฮะ
อ่าอินเดีย Spicy Kitchen ครับ ชื่ออเล็กนะครับ
อ๋อพี่อเล็กนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่ตรงพาหุรัดนะฮะ ตอนนี้เฮียอยู่หน้าร้านอินเดีย Spicy Kitchen นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในร้านเขาขายขนมอะไรบ้างแล้วก็ขนมชื่ออะไรบ้าง อันนี้ขนมอะไรฮะเนี่ย
อันนี้ทำจากมะพร้าวนมสดครับ เป็นมะพร้าวกับนมสด
ชื่อขนม
อ่าลาดูครับลาดูมะพร้าวเขาเรียกลาดูมะพร้าว
ขนมอะไรฮะเนี่ย
อันนี้ขนมปี๊บครับ อันนี้คือนมกับช็อกโกแลต
เป็นนมกับช็อกโกแลต
ใช่ครับ อันนี้เป็นนมอย่างเดียวครับ
อันนี้เป็นนมอย่างเดียว
อันนี้เหมือนกันนะต่างกันแค่แบบสองสองอย่างเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เป็นนมวัวใช่ไหม
ใช่นมวัวครับ
อันนี้ขนมสีแปลกๆที่ชื่ออะไรบ้างฮะเนี่ย
อ่าเขาเรียกโมตากะครับ
พุตกะ
โมตากะ อันนี้เหมือนกันต่างกันแค่แบบสีรสชาติเดียวกันหมดเลย
อ๋อก็คือนมเหมือนกันแต่ว่าต่างสีกัน
เป็นนม ใช่ครับ
โอเค
อันนี้เป็นนมกับครีมผสมกันครับ
เป็นนมกับครีมชื่ออะไรนะเนี่ย
ใช่ข้างใน อ่าแซนด์วิช
แซนด์วิช
ใช่ครีมแซนด์วิชครับ
อ๋อครีมแซนด์วิช
ใช่ครับ อันนี้ อันนี้เขาเรียกรัสกุลล่าครับรัสกุลล่า
ลาส
รัสกุลล่าครับ
ลาสกุล่า
ใช่ครับ เป็นนมเหมือนกันแต่มีน้ำเชื่อมด้วยครับกินแล้วมันจะออกมาน้ำน้ำอ่ะ
อ๋อ เป็นนมแต่มีน้ำเชื่อมอยู่ชื่ออะไรฮะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกดอกกุหลาบอะครับ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบใช่ เป็นนมครีมผสมกัน เหมือนกันต่างกันแค่สี จะไปไหว้ได้ครับ กินก็ได้ครับ
อ๋อแปลว่าไหว้เทพอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม โอเคป่ะมากินกันเดี๋ยวจะถามพี่เขาไปในตัวนะว่าขนมที่ชื่อขนมอะไรบ้าง อันนี้ชื่อ
โมทากะ โมทากะ
โมทากะ นี่นะฮะ ส่วนอันนี้
อันนี้เขาเรียกแซนด์วิช
แซนด์วิช
แซนด์วิชครีม
แซนด์วิช
เป็นไส้ครีม
เป็นอะไรนะ
ข้างในไส้ครีม
เป็นไส้ครีม ส่วนอันนี้
อันนี้ milk cake
milk cake ก็อันนี้นะ
อันนี้กุหลาบจามุนครับ
กุหลาบ
กุหลาบจามุน
กุหลาบจามู ตอนนี้เป็นแผ่นนะ
อันนี้บาราฟีครับ บาราฟี
ปาราฟี่
ใช่
โอเคป่ะเดี๋ยวมาลองกินกันมา เริ่มจากอันนี้ก่อนนะ ดูรสชาติว่าเป็นยังไง อืม หอม ถามว่าหอมเหมือนอะไร
एक पंजाबी है।
อันนี้กลิ่นจะเหมือน
ग्यारह महीना हो गया अभी देखा
เคยกินนมจิตรลดาไหม
राई साहब राई
นมเม็ดจิตรลดาอันเนี้ย กลิ่นเดียวกันเลย ลักษณะเป็นนมนะฮะ ก็ มีหลายสีนะอันนี้แต่ว่ารสชาติจะคล้ายๆกันอันนี้เรียกเรียกความเป็นสีชมพู
แล้วก็พูดที่ถาม
มา ต่อที่สอง อันนี้ ลักษณะเหมือนอะไรเคลือบอยู่คล้ายๆกับแผ่นเงินเลยนะ เนี่ย
पाकिस्तान का समाचार ही भूल जाएगा, पाकिस्तान का समाचार।
อันนี้ก็คล้ายๆเป็นนม หอมดี มันเป็นคล้ายๆเป็นนม เป็นมะพร้าว มีไส้ไหมหัวเป็นไส้ครีม
दिशा पर गई हो कौन दिशा पर कहाँ वही तो नाम अब तो नाम भइल वाला
มาต่อ กัน อันนี้มองเผินๆเหมือนกับ
final दिशा है ना
มะนาวดอง อืม ฉ่ำเป็นไส้น้ำเชื่อม
वो मामा कहली भैया तू सब जानत पता
อืม เป็น แป้ง
तू होटल होटल पकड़ सामान लेके ले जा बेच।
อันนี้เป็นแท่งนะ
आप तो बारह हजार
ประมาณมองเผินๆก็เหมือนกับ
बारह हजार पैब
เหมือนงาตัดของคนจีนน่ะ
खाना बोला खत्म हो जाई ये में लोग आदमी ये नहीं बच्ची कम बारह हजार पावत हवा रूम में भाड़ा
ก็มีกลิ่นคล้ายๆนม
एकदम।
มาสุดท้าย
तो कसत ना है।
นี่เป็นแผ่นนะ
तू ले ले चला, हम ले ले चला।
ก็
हम खोराकी तो हम चुप करो।
ตอนนี้ยังมึนกับรสชาติเพราะว่า ก็รสชาติเขาจะใกล้เคียงกันนะ <coughs> คือหลักๆคือ จะหวาน
चलो चलो हम देखी बेला सिंगलवा
มีกลิ่นนม แล้วก็มีแป้ง
दौलत है चार एक, एक हफ्ता के दौलत है माल आज उठ गई। क्या दिया एक रुपया कम करा दिया आ कहलक कि हम पांडे को दे देंगे,
โอ้ อันนี้ชาแขก
चले गए।
แปลกดี
एगो बहिन आई है परसों
มันเหมือนมีกลิ่นขิงเนี่ย เหมือนผสมระหว่าง
अरे परसों आई है,
น้ำ ขิง ใส่นม
गई है
เออ
दौरा।
ประมาณเนี้ยประมาณน้ำขิงใส่นม ใส่ชา อืม
जाइए।
แปลกดี ถ้ากินลมคู่กันระหว่างเข้ากันที่เข้ากันนะ ชาที่มีชื่อเรียกไหม
นี่เป็นชาอินเดียชาชามาซาลา
มอสซาร่า
มาซาลา
ถามพี่เขาบอกว่าเป็นชามอสซาร่า อารมณ์ประมาณ กินน้ำขิงใส่ ชา มีนม
Spicy Kitchen ครับ
ครับ เปิด
ทีนี้เป็นร้านอาหารอินเดียนะครับ มีขนมเบอร์กะไหลด้วยครับ เป็นขนมหวานนะครับ อ่าทีนี้ร้านเปิดตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งครับ ตอนเย็นปิดทุ่มหนึ่ง
นี้อาหารอินเดียที่เป็นมังสะใช่ไหมฮะ
ใช่